สวัสดีครับอยู่กับผมปัตตาชิซิโร่นี่คือช่อง TokuReiichi และนี่คือช่วงเวลาของ TokuReiichi News มาแล้วกับซีรีส์ใหม่ที่จะมาหลังจากซีรีส์ของอุลตร้าแมนเซตหรืออุลตร้าแมนเซตของเรากับ Ultraman Chronicle Z Heroes' Odyssey ซึ่งเป็นทีวีซีรีส์ที่เปรียบเสมือนช่วงพักช่วงเวลาของอุลตร้าแมนนั่นเอง ซึ่งจะออกอากาศวันที่ เก้า มกราคมปีหน้านั่นเอง ซึ่งตัวผู้บรรยาย เราไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นใครเราก็รู้กันอยู่แล้ว อุลตร้าแมนซีโร่ยังไงล่ะ ใช่แล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิมของซึบุรยะลูกรักหวงของเขาเลยซึ่งจะมาให้เสียงผู้บรรยายใน Ultraman Chronicle Z Heroes' Odyssey นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้เป็นการเอากิมมิคของอุลตร้าแมนทีก้ามาใช้งานนั่นเอง นั่นก็คือ Odyssey แม่พอมาเยอะแล้วทำให้ผมคิดอยู่อย่างนึงก็คือ หลังจากพักซีรีส์นี้ไปปุ๊บ แล้วการเอากิมมิคของอุลตร้าแมนทีก้ามาใช้นี่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกับสิ่งนี้มานาน ซึ่งเป็นไปได้ผมขอให้เป็นภาคต่อของทีวีซีรีส์อุลตร้าแมนทีก้าก็แล้วกัน เป็นจักรวาลเดียวกันไปเลย เพราะว่ามันจะดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นหลังจากที่อุลตร้าแมนทีก้าได้จับเอ่อกำจัดสัตว์ประหลาดหรือ last boss ของซีรีส์ไปแล้ว และจัดการเอ่อเราอุลตร้าแมนสาย dark ไปเรียบร้อย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นอีก เพราะเราก็ไม่รู้เลย เพราะเรารู้แค่ว่าหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวของอุลตร้าแมนไดนาปรากฏมาและเรื่องราวของอุลตร้าแมนไดนานั้นก็จบไปแล้ว แล้วก็ไปโผล่กับเรื่องราวของจักรวาลอื่นตลอดเวลา แต่กิมมิคของอุลตร้าแมนทีก้าที่เด่นๆก็คือ เรื่องราวของนักรบยักษ์โบราณหรือมนุษย์ยักษ์แห่งแสงยุคดึกดำบรรพ์หรือก่อนมนุษย์จะเกิดนั่นเอง ซึ่งซึ่งบอกเลยว่าหลังจากจบทีวีซีรีส์ของทีก้ากับไดนามา แล้วก็ไม่รู้เลยว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เรารู้แค่ว่าไดนานั้นเดินทางไปยังจักรวาลอื่น แต่ทีก้าหลังจากจบเอ่อภาคออดิซีไป เราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นมีมนุษย์ยักษ์แห่งแสงคนอื่นอีกหรือเปล่า ซึ่งถ้ามีมนุษย์ยักษ์แห่งแสงอีก เราก็อาจจะได้เห็นอุลตร้าแมนสายมืดอย่างดาร์คทีก้าหรือดาร์คอุลตร้าคนอื่นอีกก็เป็นไปได้ในจักรวาลของอุลตร้าแมนทีก้า ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าภาค Odyssey นั้นเป็นการยืนยันอย่างหนึ่งก็คือทีก้าไม่ใช่นรกแห่งแสงแต่เขาคือนรกแห่งความมืด ซึ่งพอมันมาอย่างนี้ ภาค Chronicle นี่คือช่วงเวลาพักก็จริง แต่หลังจาก จบเอ่อช่วงของ Chronicle ไป เราจะรู้ว่ามันมีทีวีซีรีส์ใช่ไหม แต่ผมก็เลยคิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้น ภาคต่อไปนี้ อุลตร้าแมนที่ปรากฏตัวมานี้อาจจะเป็นลูกหลาน หรือ ศัตรูของอุลตร้าแมนทีก้า ที่ดันบังเอิญกำลังอยู่ในช่วงสับสนว่าระหว่างแสงกับความมืด เขาจะเลือกเส้นทางไหน ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะในความคิดผมแบบนี้ ซึ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่การมโนยังไม่มีข่าวสารยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม แต่ว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ เพราะว่า Odyssey นั้นเป็นการยืนยันอย่างหนึ่งคือทีก้าคือความมืด เขาไม่ได้เป็นแสงสว่างนะผมย้ำตรงนี้บ่อยมากเลย ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าหลังจากจบ Chronicle Z Hero Odyssey นี้ไป มันจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ซึ่งผมก็เลยคิดอยู่ว่าผมกำลังจะทำคลิปมโนขึ้นมา ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วย กันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้ถึงระดับอุลตร้า เพื่อที่เราจะได้ลองมาทำคลิปมโนเล่นๆ ระหว่างที่รอข่าวสาร เพราะปัจจุบันนี้ข่าวสารของอุลตร้าแมนยังไม่มีอะไรเพิ่มขึ้น นอกจากทีวีซีรีส์ปัจจุบันเท่านั้น ถ้าได้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วย เพราะคลิปถัดไปผมคิดว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับมโนทีวีซีรีส์ถัดไปหลังจากจบ Chronicle นั่นเอง ดังนั้นแล้ว ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และผมจะติดตามข่าวสารและเอามาพูดคุยกับทุกท่านผ่านทางโลกนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วเจอกัน บ๊ายบาย